สวัสดีครับ พบกับรายการ NIKOM on the road นะครับ การเดินทางในครั้งนี้คือถนนมิตรภาพนะครับ ช่วง ปากช่องนะครับ จะเข้าสี่คิ้วนะครับ ช่วงเขื่อนลำตะคองนะครับ เป็นบรรยากาศเดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ สำหรับการเดินทางเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับอำเภอสี่คิ้ว เห็นภูเขา สวยงามนะครับข้างหน้าเรา ก็ รถติดมากนะครับสำหรับการเดินทางเมื่อ การเดินทางครั้งที่แล้วเราอยู่ที่หน้าโรงปูนถึงมวกเหล็กนะครับ ตอนนี้ก็จากปากช่องเข้าสี่คิ้วนะครับ ช่วงทางยกระดับมอเตอร์เวย์นะครับ มาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็ภูเขางามๆกันนะครับ เดินทางด้วยกัน 3 คนนะครับวันนี้ ก็ถือว่า รถติดนะครับ เป็นช่วงๆเลย ตั้งแต่ ออกมาจากวังน้อยเลยนะครับ 10 กว่าชั่วโมงนะครับ กรุงเทพศรีสะเกษนะครับสำหรับ การเดินทางนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ก็ไม่ ลืมที่จะ หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกคลิปนะครับ การเดินทางใน ถนนเส้นนี้นะครับ ถึงแม้ระยะทางไม่ไกลมากนะครับ แต่ว่า เวลารถติดอย่างนี้มันก็เหมือนไกลมากๆเลยนะครับ เวลารถไหลลื่นอย่างนี้ก็แป๊บเดียวนะครับ ผู้ที่เดินทางไปมาน่าจะคุ้น กับการเดินทางแบบนี้นะครับ ถนนมิตรภาพนี่ขาเข้าโคราชนะครับ ชมบรรยากาศการเดินทางด้วยกันนะครับ ผมก็เคยบันทึกคลิปหลายครั้งนะครับ เวลาผ่านไปผ่านมาแต่นี้ ก็เรียกอีกคลิปหนึ่งว่าในรอบ 2 ปีที่ได้เดินทางผ่านมาเส้นนี้นะครับ เนี่ยสี่คิ้วปากช่องนะครับ ทางแยก ครับเราข้างบนเราก็คือมอเตอร์เวย์นะครับ ทางยกระดับ ซึ่งเมื่อตอนเทศกาล ปีใหม่ปีที่แล้วนะครับ ก็ให้ เปิดใช้บริการกันนะครับ นี่นะครับรถชะลอตัวนะครับ ก็จะเก็บภาพสวยๆนะครับ แต่ก็ช่วงนี้รถติดนานมากนะครับ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับเพราะว่า มีการซ่อมถนนนะครับ ครับ ทำให้ชมวิวตรงนี้นานเลยนะครับ เวลาเราชมผ่านๆไปมันก็ดูแบบแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาเราอยู่กับมันนานๆเราก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะครับ การขับรถเวลารถติดนะครับ แล้วก็ถ้ารถมีคลัตช์อย่างเงี้ยก็ต้อง ใช้พละกำลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ เห็นแต่ป้ายนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับแบบนี้นะครับ ตามตูดรถใหญ่ไปนะครับ แต่ถนนเส้นนี้ก็ สวยงามเสมอนะครับ พอมีทั้งภูเขามีทั้ง ซ้ายมือเราก็เป็นแม่น้ำนะครับเป็นเขื่อนนะครับ เขื่อนลำตะคองนะครับ อยู่ตรงนี้ก็เกือบ5 โมงแล้วนะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ ติดมาเรื่อยๆเป็นช่วงๆตรงไหนขึ้นเขารถใหญ่ก็ชะลอตัวรถเล็กก็ไปไม่ได้นะครับ ไปได้ทีละเลน2เลนนะครับ ขยับค่อยๆขยับ นะครับ นี่เป็นบรรยากาศแบบรถติดนะครับ ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลย่อมๆก็ว่าได้นะครับ พอหยุดติดต่อกัน 3-4 วันตรงกับวันวิสาขบูชานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพืชมงคลทุกคนก็ ใครหยุดงานก็ออกต่างจังหวัดกันนะครับนี่คือผ่านการ ช่วงติดมานะครับ ผ่านช่วงจราจรติดขัดมาก็โล่งๆนะครับ มันมีบีบถนนนะครับเพื่อซ่อมถนน ข้างบนเราก็ หากใครได้ผ่านมาเขาก็ชินตาอยู่นะครับแต่ใครไม่ได้ผ่านเส้นนี้ก็ถือว่าชมคลิปแล้วก็ ดูวิวไปด้วยกันนะครับ ตรงไปก็นู่นแหละครับสี่คิ้วตรง หลวงปู่โตองค์ใหญ่นะครับวัดสรพงษ์นะครับ แสงอาทิตย์ ไล่หลังเรามานะครับ เหมือนกับ ผม มุ่งหน้าไปทางโคราช ตอนเย็นก็จะมี แสงก็จะมาทางนี้นะครับ เย็นไปหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้บันทึกคลิปวิวชมจุดชมวิวนะครับของ ช่วงลำตะคองให้กับท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็ เหมือนกับว่ากลัวจะดึกนะครับอยู่ที่ไปกับที่ศรีสะเกษกลัวเวลาจะดึกนะครับ ด้านซ้ายเราก็มีพวกร้านอาหารนะครับ แต่ก่อนเยอะมากนะครับ ก็มาจัดระเบียบกันใหม่ มีเพิงมีร้านอาหารบรรยากาศดีนะครับ อยู่ริมน้ำใครมา ทานข้าวเย็นหรือทานข้าวเที่ยงที่นี่ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ สวย เมื่อ 5-6 ปียังโล้นๆอยู่เลยนะครับ พอมีตอม่อขึ้นมาก็ภูมิทัศน์ก็เปลี่ยนไปนะครับ ซ้ายมือเราภูเขาสวยมากนะครับ นี่ครับช่วงนี้สวยนะครับ เห็นภาพมอเตอร์เวย์ โค้งตามถนนเลยครับ เรียกว่าไม่ค่อยได้ผ่านแล้วครับ 2 ปี นี่ครับช่วงนี้สวย ก็ใช้ความไวไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่ารถเยอะนะครับ ค่อยๆไปตามจังหวะนะครับ ผิวการจราจรก็ค่อนข้างดีนะครับ ซ้ายก็มีนิดหน่อยขรุขระนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ นี่พอขึ้นเนินก็รถมันก็จะชะลอตัวนะครับ โค้งตรงนี้สวยนะครับ ข้างบนเราเห็นกังหันแล้วนะครับ เขายายเที่ยงนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ กังหัน ลมนะครับ ด้านข้างเราก็มีสวนสาธารณะนะครับ ให้กับ ใครที่มาพักรถก็จอดนั่งได้นะครับ หรือซื้อของมาทานก็ได้นะครับ นั่ง หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ หากใครไม่ค่อยมีเวลานี่นะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็ช่วงเทศกาลนี้ก็ลุยกันมานะครับ ใครไม่ค่อยชำนาญเส้นทางก็ เอาเส้นหลักนี่แหละครับเป็นหลัก ลุยเป็นลุยนะครับ ใจก็จดจ่ออยู่กับบ้านนะครับ ภาคอีสาน ถึงนี้ก็ถือว่าเป็นเขตอีสานแล้วนะครับ ขอแค่ได้กลับนะครับ จะลำบากยังไงก็ ไม่หวั่นนะครับ เพื่อคนที่รักรออยู่นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ช่วงนี้ ขับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เชื้อเพลิงค่อนข้างจะสูงนะครับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูวิวไปด้วยนะครับถือว่าเป็นคลิปที่ไม่เร่งรีบมากนะครับ บรรยากาศต้อง อะไรนะครับเดินทางผ่านเส้นไหนก็จะพยายามบันทึกคลิปมา ฝากท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ กับ NIKOM on the road นะครับ ตรงนี้ใกล้จะ สิ้นสุดนะครับแต่ว่ารถค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับเริ่มชะลอตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้นะครับ ถนนก็ทำตลอดนะครับผ่านมาหลายจุดก็เห็นแต่ทำถนนนะครับ จนมาถึงช่วงนี้ก็ถือว่ายังทำถนนอยู่นะครับ ทั้งไปและกลับเลยทำถนนทำทุกเส้นทางนะครับขึ้นอยู่ว่าจะช่วงไหน นะครับตั้งแต่ผมออกตัวจากศรีสะเกษมานะครับ ไปทาง โนนดินแดงบุรีรัมย์นะครับพอกลับก็กลับเส้นหลักนะครับเส้นมิตรภาพ ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของการเดินทางนะครับ3 คนที่เดินทางมาด้วยกันก็คือผมขับคนเดียวนะครับไม่มีมือหนึ่งมือสองนะครับ เป็นภาพถนนยาวๆนะครับ ซ้ายมือเราก็มีจุดพักรถนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ เยอะเลยช่วงนี้นะครับ สามารถ แวะจอดได้ผ่อนคลายได้นะครับ สีส้มๆคือดอกจานนะครับ ปลายฤดูแล้วนะครับช่วงนี้ เข้าสู่ปลายพฤษภาแล้วนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับดอกจาน นะครับรถเริ่มชะลอตัวแล้วนะครับนี่ มันขึ้นเนินนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าติดท้ายแถวสะสมแบบนี้เวลาเจอจุดต่อท้ายแถวยาวแบบนี้ต้องทำใจเลยนะครับ อย่างน้อยก็20 นาทีนะครับ ค่อยๆไหล นะครับ ถือว่า ไม่ค่อยได้ผ่านเส้นหลักแต่ก็ ติดนะครับติดจริงๆนะครับ ติดเป็นช่วงๆเลยนะครับมันไม่โฟลว์นะครับวิ่งไปมันไม่ยาวเลยเหมือนที่เคยวิ่งนะครับ ถือว่าจังหวะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เราเดิน พ้นมานะครับก็คือว่าสิ้นสุดตรงนี้นะครับที่เราแยกออกไป เพื่อจะไปตัดเข้าตรงสี่คิ้วนะครับไปเส้น24ไป บุรีรัมย์นะครับมีป้ายบอกว่าทางไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ วิ่ง24ก็จะง่ายดีตรงด้วยนะครับ เพื่อจะไปศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ